Yo what's up it's me your Notice นะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่ Notice นั่นเองนะครับ วันนี้โคตรพิเศษเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกที่พี่ได้รับอ่า ไอ ดี ของน้องๆใน Discord มาสุ่มโชว์กันนะครับ ไอ ดี นี้เป็นของน้องบอสนั่นเองนะครับใน Discord เนาะก็น้องได้ทักมาใน Discord ว่าหาคนรับสุ่ม reroll ห้าร้อย อันนะครับผมก็สวมรอยอ่ะพี่ก็ฟับเลยแหละ what's up แหมเลยแหละ เออ พี่ก็ what's up แหมนะเอาแบบขออนุญาตเลยละกันนะ ขอ ไอ ดี มาสุ่มลงคลิปหน่อยละกัน วันนี้เนี่ยน้องเขาก็ให้พี่เนี่ยมาสุ่มตัวของยูฮาบักกับไอเซนเนาะก็สำหรับยูฮาบักกับไอเซนเนี่ยก็น้องเขาบอกไว้ว่าสุ่มเอาให้สุดเลยนะครับผมก็คืออยากได้โมนาทั้งคู่แค่ สอง ตัวนี้ไม่ได้มีตัวไหนอยากได้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็พี่อยากบอกน้องเขาไปว่า ห้าร้อย reroll เนี่ยเดี๋ยวได้มี หนึ่งโมนาหนึ่งเอเธเรียลสองเดดไอแล้วก็หนึ่งโซล่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับ มันต้องมาแหละหนึ่งโมนาอะห้าร้อยโลอ่ะใช่ปะระดับแม่ไม้มือทอง เราก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ช่วง เจ็ดสิบ แรกเนี่ยเขาเรียกว่าชิมลางนะครับ ชิมลางนะครับ อันนี้เราอย่าเพิ่งไปซีเรียลเราต้องแบบค่อยๆชิมลางไปก่อน รีบร้อนจนเกินไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดี อ่า แล้วทำไมไอเซนตรงขอบจอมันในนี่วะจังวะ มันแบบว่ามันดุกดิกอะมันดุกดิกอะอ่า มันต้องค่อยๆไปนะ ค่อยๆไป อย่าไปรีบร้อนร้อย reroll ห้าร้อย reroll เนี่ย มันก็ยังไงเดี๋ยวมันก็ออก มันไม่ออก อันนี้เริ่มไม่ควร อันนี้เริ่มไม่ควรนะ นี่ไง โอ้โห เหมือนกันรู้ เหมือนกันรู้ โอ้โห รู้เรื่องหวานเจี๊ยบตายแล้วแต่น้องก็ขอโมนาดไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังมียูฮาบักที่ให้สุ่มอยู่นะครับ อ่า แล้วก็ชิวๆเห็นไหมเราก็ค่อยๆสุ่มละเมียดละไมนิดนึง อ่า พี่บอกแล้วครับว่ายังไงเดี๋ยวมันก็มีเทเรียวอ่ะ แต่โมนาดเนี่ยมาไวๆก็ดี เราจะได้เอา reroll ที่เหลือไปถลุงกันอีกตัวเลย เพราะว่าถ้ามันมาแค่แบบอีเทเรียลตัวเดียว อันนี้ไม่ควร อันนี้ไม่ควร อย่างน้อยยืนพื้นเนี่ยขออีเทเรียลสองตัว อ่า อีเทเรียลสองตัวเนี่ยกำลังดี อีเทเรียลสองตัว reroll เหลือสิบอัน อันนี้ก็ไม่ควรแล้ว อันนี้เก็บไว้ก่อนเลย ทางนี้เก็บไว้ก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวพี่สุ่มสักสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวพี่ reserve แล้วกัน เราไปเขาเรียกว่าไปไล่ล่าหาสมบัติดีกว่า รุ่นใหญ่ของใหญ่กำลังจะมา แต่มาร์คแมนแม่งมา มาหลายรอบแล้วไง โอ้โห shit brother โอ้ god damn เฮ้ยพูดไม่ทันไรเลย โอ้โห เป็นไง แชทหนึ่ง Ethereal หนึ่ง Dead Eye มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า buff ลุงที่ลูกอยากได้ buff ลุงที่หนูอยากใส่ ถ้ามันจะมาสวยขนาดนี้นะ เราขออนุญาต reserve อีกสักรอบแล้วกัน ถึงร้อยหรือยังประมาณร้อยกว่าๆนะ ก็ได้ buff ลุงมาสองอันแล้ว ก็มีทั้ง Dead Eye แล้วก็ Ethereal นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าที่พี่คาดเดาไว้เนี่ย มันจะตรงอย่างที่พี่คิดมา แต่ถ้าสมมุติว่ายูฮาบักหรือไอเซนได้โมนาเนี่ยพี่ว่าลั่นเลยนะ อุ๊ย นี่ไงมาร์คแมนมาแล้วมาร์คแมนมาแล้ว นี่มาสองอันแล้ว โอ้คนอื่นเขาขอ buff ลุงกูขอ buff marksman ไม่ได้ขอ buff อย่างนั้นนะคือแบบว่าพอเวลาเห็นหน้ามาแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะต้องออกอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ยพี่อยากให้จริงๆอ่ะพี่อยากให้ยูฮาบักเป็น ethereal มากกว่านะเพราะว่าตัวยูฮาบักอ่ะพี่รู้สึกว่ามันสามสายชิบหายแล้วสองอันจริงด้วย <laughs> โอ้ยตายแล้วเดดไอแม่งมาสองอันจริงเอ้า ดวงคนอะ ดวงคนอะเอาทั่วล่ำกันต่อล่ำกันต่ออย่าเพิ่งไปตื่นเต้น มาคุยเหรอ เอาก็เมื่อกี้ไม่ว่าหนึ่งเธอสองที่มาแล้วที่พูดแล้วยังมีตัวหนึ่งเออเรา พี่ว่ามาแล้วพี่ว่าคนอะเขาอยู่คนนี้ เออ มากันประมาณครึ่งทางละเซิร์ฟนี้ยังมีแค่รอบเดียวนะพี่ขออนุญาตห้าสิบ roll แบบลั่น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 ล่ำล่ำเลยแล้วกัน พร้อมนะ สามสองหนึ่งลุย ไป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 เอ้ยโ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 อ้ย โอ้ย พี่ว่า พี่ว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะน้องอ่ะเซิร์ฟนี้ให้สามสิบอ่ะ ให้สามสิบพอนะถ้าไม่ให้กดนะเว้ยเซิร์ฟเนี้ย ไม่ควรนะไม่ควรนะเฮ้ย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 เอาดีๆทำดีๆหัวบัก แล้วก็ตัวโหดของเรื่องทำดีๆน้องโอ้ตายแล้วอย่างนี้เฮ้ย กดก่อนกดก่อนกดก่อนกดที่โมนากันนี่เขาเรียกว่า ดูดดูดดูดโลโก้มาใส่ดูดโลโก้มาใส่วิธีการครับเราลากนี่ลากก่อนลากโมนาดมาแปะเปาะลากโมนาดมาแปะเปาะลากชื่อโมนาดมาแปะตรงนี้เปาะลากตรงนี้เปาะเจ็ดสิบ roll โมนาดมันต้องมาแล้วเหลืออีกหนึ่งร้อย reroll แล้วก็ค่อยไปแก้กับไอเซนโซซึเกะโอ้ยรู้เรื่องหวานเจี๊ยบ สองสี่เอ็ดสี่สิบโอ้โหแล้วเดดไอแม่งหลุด rate มันมาสามอัน ชี้หายแล้วคงดูว่าไม่อยากไปต่อเลยแต่ว่าน้องเขาบอกว่าน้องเขาอยากได้แบบล่ำๆเลยพี่ว่ายูฮาบักตัวนี้มันอยากติดคิว่ะ จริงๆนะยูฮาบักมันมาแบบเดดไอสามรอบติดแล้วอะโอ้ยูฮาบักกินอิ่มเลยอะนายนี่ก็ใช้ได้นี่ว่ะนายเองก็เป็นได้สินะ ควินซี่ที่กิน reroll เยอะขนาดนี้น่ะเอาดีๆ มันจะเป็นคลิปแรกที่เปิดซีรีส์นี้แล้วเป็นแบบนี้ไม่ได้ เอาเฮ้ยดูแกทำเถอะนี่หุยโอ้เซิร์ฟวีน้องเขา very good luck เอาเลยแหละ very good luck ละ โอ้โหทำไมมันภาพมันเหมือนตอนแรกที่ได้มาเลยวะ ติด marksman โมนาดโมนาดโมนาดเอ้ย ไม่ต้องมามองกูเลยนะอียูฮาบักไอ้นรก สิบสี่สาม Please keep your dreams alive โอ้โอ้โห ยูฮาบักเอ้ยน้อง เฮ้ย
Stories like this only happen in the movies.
เฮ้ย
I cannot believe it's happening to me. Mom,
โอ้โหยูฮา
I just won an Oscar.
บัก มึงกินอิ่มเลยอ่ะยูฮาบัก โอ้โห โอ้แม่ไม้มือทองก็เหี้ยแล้วเนาะโอ้แล้วเปิดคลิปแรกดวงอย่างนี้ใครเขาอยากจะเอารหัสมาให้สุ่มอีกโอ้ตายแล้วผลประกอบการโอ้โหไอเซนอีเทเรียลยูฮาบักหนักกว่าเดิม โอ้ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเอารหัสมาให้พี่สุ่มก็ รบกวน อย่าเพิ่งให้คลิปนี้เป็นคลิปตัดสินว่ามือพี่แย่หรือดีนะครับ <laughs> โอ้ยเครียดจริงนะเนี่ยโอ้ยยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีนะครับ เฮ้ยเซ็งว่ะเซ็งโอ้งอมว่ะไม่งอมเหมือนรหัสตัวเองเลยอ่ะเอาจริงๆ